สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม School Girl Simulator ใช่ไหม ไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคน ลืมไปหมดแล้ว อันนี้คือจะอาบน้ำแล้วจะไปโรงเรียนนะคะ ทุกคน เราจะไปหาห้องเรียนกัน ฝักบัวมันไม่มีน้ำปะ หรือว่ายังไง ฮะ ฝักบัวมันมีน้ำเหมือนเกมซากุระหรือเปล่า ไม่มีไปยืนใกล้ๆแล้วมันไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันนะจ๊ะทุกคน เดินยังไม่ค่อยคล่องเลยทุกคน เพิ่งฝึกเดิน อันนี้ก็เป็นห้องของเรา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงผมนิดนึง คือไปต่อผมมา อันนี้คือแบบตัดสั้นแล้วจะต่อผมให้แบบสวยๆ ไปโรงเรียนต้องสวยนิดนึงใช่ไหม ทำไมมันเปลี่ยนสีไม่ได้ พี่ปอกด B แล้วทำไมมันเปลี่ยนสีไม่ได้บอกด้วย ทำไมอ่ะ อันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วก็คือแบบโอ้โห เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยทุกคน แต่ก็คลับคล้ายคลับคลา กี่ปีแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เปลี่ยนสีไม่ได้อะลองเปลี่ยนแล้วกด B แล้วมันไม่ได้อะก็คือได้แค่สีดำใช่ไหม อ่ะ เอาทรงไหนเดียทรงข้างนอกก็ไม่ได้นะ ต้องทรงที่เขากำหนดเท่านั้น โอ้โห ไม่ดีเลยเนาะ อยากได้ทรงแบบหวานฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่ะ ทรงนี้ก็ได้ แล้วทำอะไรได้อีกนะ เปลี่ยนชุดตรงนี้ เคยจำได้ว่าเคยเปลี่ยนชุดตรงนี้ แต่ไม่เปลี่ยนไม่นอนละ เอากระเป๋าไปโรงเรียนเลยละกัน กระเป๋ามันก็มีประมาณ3ใบเนาะเอาใบเนี้ยน่ารักกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเราก็จะไปโรงเรียนกันเลยนะจ๊ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่าทุกคน ว่าแต่ ห้องเรียนเราอยู่ไหนอะทุกคน โอ้ยลืมไปแล้วว่าห้องเรียนอยู่ไหน เดี๋ยวหาดูก่อน มันจะมีเป็นขีดหรือเปล่าให้เราแบบ รู้ว่าแบบนี่คือที่นั่งของเรานะอะไรเงี้ย คือจำไม่ได้จริงๆ อ่ะ จะฝากกระเป๋า ตู้ล็อกเกอร์ไม่เปิดอ่ะ คือเปิดไม่ได้ ห้าม ห้ามเหรอ ใช่ไหม อันนี้จำไม่ได้อีกแล้ว พี่ปอจำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ได้บ้าง ได้ บางเรื่องก็จำได้ บางเรื่องก็ลืมนะจ๊ะทุกคน จะไปทำอะไรตรงนั้นมันไม่มีห้อง อันนี้น่าจะเป็นห้องพยาบาล อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ ห้องเราอยู่ห้องที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน ฮะ อันนี้คือแบบ ต้องไปกดอะไรดูแล้วถึงจะรู้ อันนี้มันห้องชงชาไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ต้องชั้น2ไหม เราอยู่ชั้น2หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเดินมั่วมากเลยทุกคน อันนี้คือกดแบบมั่วเลยนะ อ่ะมันจะต้องมีแบบ อะไรวางให้เราหรือเปล่า ห้องนี้หรือเปล่าของเราอะ ไม่เห็นมีแบบอะไรให้ดูเลยว่ามันนั่งได้ยังไง ก็มันก็นั่งได้ทุกโต๊ะหรือเปล่าหรือไง แต่อยากรู้ว่าโต๊ะเรานั่งตรงไหน อันนี้กดอะไรไปอะ กดถ่ายรูปเหรอ นั่นน่ะดี กดถ่ายรูปใช่ไหม ตอนที่เล่นมาใช่ไหมเขาอัปเดตมาก็ดีเนาะ เราก็จะค่อยๆรู้ไป แต่พอตีตอนนี้เขาอัพมานานแล้วเราก็ไม่รู้แล้ว จริงๆ จริงๆอ่ะเต้นโชว์เฉยอ่ะเต้นโชว์เฉย มีโพสมีอะไร มี X กด X กดออกอ่ะตะกี้ไม่ได้ดู ตอนอัดคลิปตอนเล่นไปก็ไม่ได้ดูอุ้ยเพื่อนโพสด้วยอ่ะทุกคน น่ารักดีน่ารัก ไม่รู้ว่ากดอะไรก็กดมั่วไปหมดเลยนะทุกคน กลัวเหมือนแบบว่ากด X นี่คือเหมือนแบบเฮ้ยกดค่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลอนๆอยู่ สรุปแล้วอยู่ห้องไหนเนี่ยใครเล่นเกมนี้อยู่บอกด้วยว่า ห้องเราห้องไหนอะห้องนี้หรือเปล่า ไม่สิ แล้วก็ลืมหน้ารุ่นพี่ไปแล้วนะเนี่ยรุ่นพี่หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย อันนั้นห้องชมรมประธานอะไรหรือเปล่า นั่นน่ะดี มีห้องอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนี่ย มันไม่มีบอกหรอว่าห้องเรียนเราห้องไหนอะ มีบอกหรือเปล่าไม่มีไหม มีหรือเปล่าโอ้โหตัวหนังสือเท่ามด เท่ามดเลยทุกคนเดินไปมั่วๆอันนี้น่าจะเป็นห้องซ้อมดนตรีหรือเปล่าอะ กดขึ้นกดลงคือแบบโอ้ย อย่าเวียนหัวกันนะทุกคน อ๋อยังไม่ได้เข้าเรียนเลยจนเข้ากันหมดแล้วนี่ประมาณ กี่โมงแล้ววะทุกคน 8:25แล้วทุกคนยังไม่ได้เข้าห้องเรียนจ้ะ คนอื่นเขาเรียนกันหมดคาบแล้วมั้ง <laughs> หาไปสิ คิดว่าน่าจะไม่เจอแล้วนะหรือว่าห้องตะเกีย มันเหลือเก้าอี้อยู่หนึ่งอันนะห้องเกีย เอ้เราต้องดูแล้วเราดูข้อมูลเรายังไงเอ้ย <laughs> ลืมค่ะทุกคนพี่ปอเคยเล่นเกมนี้จริงไหมจริงสิไปดูคลิปเก่าๆสิทุกคน พอเลิกเล่นแล้วก็ลืม ไม่มี แล้วจะกดขึ้นกดลงคือเวียนหัวไปหมดแล้วนะทุกคน เกมนี้มันน่ารักแต่วันนี้ทำไมเราขาวมากเลยทุกคน ใครรู้บอกด้วยทำไมวันนี้เราขาวแบบ ขาวเกินหรือมันเป็นอย่างนี้ วันนี้เราแบบว่าขาเราซีดมากเลยอะตัวเราแบบซีดมากเพื่อนเพื่อนซีดหมดเลยเพราะว่าอะไร อะไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเราเป็นแบบไม่ใช่มนุษย์แล้วว่าตอนเนี้ย ฮะก็ซีดไหม ก็ซีดนิดๆนะไม่หรือคิดไปเองไม่รู้นะ อ่ะสรุปห้องไหนเนี่ยหาไม่เจอ เพื่อนเขาก็ไปเรียนอะไรหมดแล้วเรายังไม่ได้ไปกับเขาเลยทุกคน ช่างมันดีกว่าขี้เกียจหาแล้วอันนี้ห้องพยาบาล มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยนะห้องเนี้ยชอบมาก <laughs> ยังเดินแบบเป๋ไปเป๋มาอยู่เลยโอ้ยหิวข้าวแล้ว 8 โมงกว่าคือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อน กระเป๋ามันเก็บตรงไหนเดีย หรือมันโยนไว้ตรงไหนก็ได้ไหมกระเป๋าเนี่ย <laughs> ใช่พี่ปอโยนตรงไหนก็โยนโยนไปเถอะ นั่นน่ะดีแล้วคือโยนยังไง ฮะ <laughs> มีเตะมีอะไรบ้างอ่ะเข้าไปเข้าไปมีเตะมีต่อยมีบิน มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะเข้าไป ปิดเลยปิดเปิดปิดกระเป๋าก็ยังอยู่ <laughs> กระเป๋าก็ยังอยู่จ้าขอบคุณไม่รู้แหละ ไม่รู้แล้ว ต่อไปจะมากินข้าวครูคะมีตู้เต่าบินหรือเปล่าคะ ฉันว่าไม่มีนะโรงเรียนเราไม่มีนโยบายที่จะมีตู้เต่าบินนะทุกคน ถ้าอย่างนั้นขอเค้กหนึ่งก้อนนะคะครู เค้กราคา 3,500 บาทโอ้โหเงินเฟ้อมากเลยทุกคนตอนนี้โอ้โห มีเงินไปโรงเรียนวันละ15 บาทค่ะครู ขออะไรก็ได้ค่ะคุณครูที่มันง่ายๆง่ายๆถูกๆอะค่ะ แต่ก็คือแบบว่าเฮ้ยซื้อหรือยังอันนี้ไงตู้สวยเหมือนจริงมากเลยอ๋อไม่มีเต่าบินหนูก็ไม่กินน้ำหรอกวันนี้หนูกินขนมกันแล้วกัน ไหนกดซื้อตรงไหนเนี่ย <laughs> ไอ้กดซื้อยังไงนะขอนึกกันนะคะครูหนูมือใหม่หัดขับมากเลย อ้าวหนูโยนกระเป๋าไปแล้วค่ะครูอ๋อนี่กดซื้อโอเคมันขึ้นมาพี่ปอก็ทำ mission ผ่านละ1อัน <laughs> แค่นั้นเองเหรอนั่นได้ดิโหขนมครูแอบแพงแล้วเนี่ยตั้ง2ตีไปประมาณว่า2 บาทแล้วกัน2 บาทก็เหลือเงิน13 บาท โห โอ้โหได้กุ้งตัวเดียว โรงเรียนก็ของแพงมากเลยนะเนี่ย ยังไม่ทันอิ่มเลย เฮ้ย อีกสักอย่างก็ดี หนูขอซื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะเดินไกลๆหน่อยโอเคขึ้นแล้ว ซื้อเบอร์เกอร์กินโอ้โหใหญ่มากเบอร์เกอร์อันนี้ ถูกมากแค่1 บาทเองเหรอ บาทนิดๆโอ้โหเบอร์เกอร์ใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้คุ้มกินละจุกแน่นอนอ่ะกิน วันนี้ไม่ต้องถามถึงห้องแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนใครเพิ่งเล่นเกมนี้มาเล่นพร้อมกัน ใครที่เคยเล่นแล้วบอกด้วย ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่ามาเรื่อยๆว้ายกินยังไงเนี่ย กดมากี่บาทแล้วโอ้โหกระป๋องละบาทมั้ง อ่ะซื้อก็กดอย่างนี้ A ก็คือกดซื้อแล้วเอาโหลดมาอีกเดี๋ยวหาก่อนนี่หยิบได้หยิบ นี่หยิบขึ้นมากินได้แล้วกด A ไปเลยโอเค กด A แล้วก็กด R เหรออ๋อประมาณนี้เนาะ ก็เลิศอยู่นะก็ยังสนุกอยู่นะเกมเนี้ย มันมี School Girl แบบใหม่มายัง แบบว่าล้ำกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เกมนี้มันก็ยังสนุกอยู่นะ School Girl กับซากุระมันก็ยังสนุกอยู่นะ เออ มีแบบใหม่อีกป่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะแบบใหม่มียัง ที่แบบว่าเล่นแล้วมันจะแบบ เฮ้ยเขาอัปเดตทุกอาทิตย์เลยอย่างเงี้ย มีอัปเดตตลอดอะใครรู้บอกด้วย ก็อยากจะไปลองเล่นบ้างนะ เผื่อเขาอัปเดตเราจะได้แบบว่าเฮ้ยไปเป็น เพื่อนกันในเกมนั้นใหม่เนาะอยากมีเพื่อนเนาะ อ่ะกินเข้าไป กินเข้าไป โหยกินไปกี่ขวดแล้วเนี่ย3-4กระป๋องแล้วทุกคนท้องจะแตกแล้ว งกไม่เข้าเรื่องงกไม่เข้าเรื่องอันนี้ซื้อไม่ได้ใช่ซื้อได้เอ้า เป็นน้ำอีกแล้วเหรอโอ้โห ท้องจะระเบิดแล้วกินน้ำเยอะมากเลยทุกคน 3-4กระป๋องแล้วเนี่ยโอ้โห กลัวมากเลย กินเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปถามเพื่อนคนอื่นสิเราจะเอาไว้อะไรเนี่ย ฮะทำอะไรโอ้โห ฉี่ปิ้นค่ะทุกคน โอ้ยแล้วก็ฉี่กันตรงนี้เลยเหรอคะโอ้โหไม่มีมารยาทเลยทุกคน เออปวดก็ปล่อยเลยละกันเออนั่นน่ะดิ ใช่ไหม โอเควันนี้คงหาแบบ ห้องไม่เจอแล้วเดี๋ยวเอาน้ำไปฝากเพื่อนดีกว่าไม่รู้ให้ยังไงลืมไปเหมือนกัน <laughs> อีตรงนี้ก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ลืมหมดเลยจะปวดหัวจะปวดหัวฉันปวดหัว ฉันลืมใส่กางเกงในมาทุกคน <laughs> เพื่อนลืมใส่กางเกงในมาเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนยังไงเนี่ย โอ้ยนี่ไงนี่ไง A A กด A คุยเอ้า ยังไม่ทันได้คุยเลยเรากินแล้วเหรอเรากดผิด เนี่ยทำไมตัวเราเหลืองจังอะทุกคน เหลืองหรือซีดมากเลยเราจะกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่าวะ โฮ้ย ทำยังไงดีอะ ทำยังไงดี โห ไม่รู้จะคุยกับใครเลยเดี๋ยวหาคนคุยด้วยก่อน ครูคะโอ้ยเจอผู้ชายเฮ้ยทำไมมันซีดไปหมดเลยอะโอ๊ยอะไรดังอะไรดังโอ๊ยไลน์ใครมาไม่รู้นะ ไลน์ใครมาไม่รู้อันนี้ก็คือข้อมูลส่วนตัวของเขาเหรอ เนี่ยเออนู่นนี่นั่นว่ากันไปแล้วไงต่อ อย่ามาเขินอายตรงนี้ไม่ชอบ จะถามชื่อถามแซ่รู้อะไรทุกอย่างหมดละอ่ะอันนี้ก็กดมั่วนะเอาออกไง <laughs> เอาออกยังไงโอ้เขาไปแล้ว เหมือนฉันเฉยเลยอ่ะ เอาแมวร้องอีกโอ้โห นี่คุณรอก่อนสิ พาฉันไปส่งห้องหน่อยฉันไม่รู้ว่าห้องเรียนฉันอยู่ไหน พาฉันไปส่งห้องหน่อย ได้บอ สรุปแล้ววันนี้เราก็หาห้องเรียนไม่เจอทุกคนไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ก็สนุกดีนะแบบว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็คิดถึงยังน่ารักเหมือนเดิมเลยมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้เล่นแล้วก็ลืมไปหมดแล้วใครลืมเหมือนพี่ปอยยกมือขึ้นเราคือเพื่อนกัน โอเคไปละเดี๋ยวขอโดนกัดคอซะหน่อยดีกว่าชีวิตฉันจะได้เป็นอมตะ มากัดมาเลย คอเนี่ยขี้ไคลเต็มเลยกัดมา เร็ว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 กัดมากัดมา <laughs> มีท้าทายด้วย <laughs> ท้าทายฉันก็กัดแต่โอ้โหย เลือดเธอนี่มันเค็มจริงๆเลยนะพระเจ้า โอ้โห กินไปฉันจะเป็นโรคไตหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไปแล้วค่ะโดนกัดแล้วโอ้โห คอก็ยังไม่หายดำเหมือนเดิม